ไง
ใช่ไหมปกติเราก็จะร้องเพลง
ใช่เขาก็แบบเดินมาให้มาลัยพูดคุยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาเล่นเกมแบบอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็มิติใหม่
มิติใหม่มิติใหม่ครับใช่ใช่โดยเฉพาะแม่แมวเนี่ยโหสุดยอดมาก
ปกติแม่แมวเขาเป็นคนยังไงในบอกพี่ค่ะเป็นคนเรียบร้อยเหรอคะ
เป็นคนเรียบร้อยมาก เรียบร้อย
ไม่ค่อยพูดเลย
ชีวิตเนี่ยไม่เคยเจอใครเรียบร้อยเท่านี้มาก่อนเลยชีวิต
จริงเหรอแต่วันนี้แม่แมวเขาก็สู้สุดใจเหมือนกันนะแม่แมวเก่งมาก
สู้สุดใจ นี่
เดี๋ยววันนี้แม่แมวไหนๆเราสู้ไปแล้วแม่แมวสู้ต่อไหมคะ แดนเซอร์ต่อไหมคะแม่
เขาเต้นในใจ
นะเนาะแม่เนาะเราสนุกเราสุขอยู่ในใจนะ
ครับผม
ทีนี้ไรอันครับไหนๆเราได้มาร่วมงานกับซาบีน่าเจอกันอีกแล้ววันนี้มีอะไรอยากพูดถึงซาบีน่าบ้างเชิญเลยในความคิดของเราเราอยากพูดอะไรยังไงเชิญได้เลยครับ
ครับ ต้องพูดก่อนว่าตอนแบบว่าช่วงเป็นวัยรุ่นแรกๆเราก็จะรู้สึกกลัวโซนที่เป็นชุดชั้นในของผู้หญิง
ครับผม ชุดชั้นในใช่ไหม
เวลาเดินใกล้อุ้ยเราจะเขินๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
จนเนี่ยแหละได้เป็นนักร้องก็ได้มา <laughs> ต้องมาแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
มาร่วมงานกันจ้ะ
เป็นมาร่วมงานของซาบีน่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคุณแม่ก็อุดหนุนกันเต็มที่เลยนะฮะ
อือหือ
ทั้งกางเกงในไร้ขอบทั้ง
เดี๋ยวก่อนนะนี่รู้ยังเกงในไรขอบ
ใช่
ปล่อยนะถ้าเกิดว่าเป็นขอบชีสล่ะ
ขอบชีส
ขอบชีส
ขอบชีสก็อร่อย
อร่อยเลย
ยืดเลย ยืด
ถ้าขอบชีสต้องซื้อใหม่นะปล่อยให้ขอบชีสเป็นเรื่องของพิซซ่า
ใช่
ส่วนกางเกงในตัวใหม่ตรงที่นี่นะจ๊ะโอเค
ใช่ครับ
ต่อครับ
เพราะคุณแม่ก็ใช้อยู่ที่บ้านใช่เพราะว่าที่รู้เพราะว่าหนูเนี่ยเป็นคนต้องแยกผ้าไง
อ๋อ จ้ะ เหรอแล้วเป็นไงต่อเล่าต่อเล่าต่อ
เอาต้องแยกผ้าเราก็ต้องเอาทั้งตะกร้าของป๋าของแม่ของน้องอะไรเงี้ยมาแยกแยกแยกส่วนหน้าที่ซักผ้าเป็นหน้าที่ของพ่อ
จ้ะ จ้ะ อ๋อเรามีหน้าที่แยกอย่างเดียว
แยกแยกเดียว
พอแยกปุ๊บส่งต่อคุณพ่อ
ส่งต่อคุณพ่อนะส่วนคุณแม่นั้นก็นอนกระดิกเท้าอยู่บนโซฟา
อ่าฮะ แม่บอกว่าก่อนเล่นมุกเนี้ยซ้อมแม่ก่อนนะลูก
นอนอยู่บนโซฟาเมีย
แม่เรื่องจริงไหม
ขำขำขำ
อันนี้บ้านข้างๆใช่ไหมคะเนี่ย แล้วเอางี้คือตอนที่เราแยกชุดเนี่ย
จ้ะ
เรารู้ว่าคุณแม่เราใส่ซาบีน่าเพราะว่าเรามีการดูแบรนด์ด้วยเหรอครับแบบ
ดูครับ
อุ้ย
บางตัวคุณแม่ก็ยังเหมือนไม่ได้ซักเลย
อุ้ย
ใช่
แสดงว่าคุณแม่ใส่ทุกวัน
ใส่ทุกวันใส่ทุกวันสิ
คุณแม่ใส่ทุ
ทุกวัน
กวัน
ใช่ คุณแม่ใส่ทุกวันจริงครับแม่เขาชอบของเขา
โอเค นี
วันนี้ก็ซื้อยังแม่ซื้อแล้ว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 
่ คือแล้ว คุณแม่ใส่มาไหมคะวันนี้ โชว์เลยแอบล้อเล่น
อย่านะ อย่าทำแบบนี้
<laughs> ทีนี้ก็วันนี้เรามีหลากหลายโปรโมชั่นด้วยเดี๋ยวให้เอาแบบนี้กว่าครับช่วงนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงคอนเสิร์ตนะครับให้ไรอันมีอะไรอยากจะเชิญชวนแฟนคลับที่จังหวัดบุรีรัมย์มาซื้อสินค้าซาบีน่าตรงนี้เพราะมีหลากหลายโปรเลยสักเล็กน้อยเชิญครับ
ครับผม เชิญชวนทุกท่านครับเพราะว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆนะฮะเพราะว่าทางบ้านเราก็ใช้อยู่แล้วด้วยแล้วก็รู้ว่ามันเนื้อผ้าเขาดีจริงๆมันไม่ได้อับไม่ได้อบอะไรเงี้ย เนอะคุณแม่เนาะ มันแยกผ้ารู้เพราะเราจับผ้ามันลื่นผ้ามันลื่นดี
จับพาด้วยใช่ไหม
จับผ้ามันลื่นดี
บอกเนี่ยผู้ใช้จริง
แต่ตัวคุณแม่เองอาจจะไม่ค่อยได้สัมผัสสักเท่าไหร่ นะฮะ
เพราะคุณแม่เขาใส่อย่างเดียวเลย
ใช่ ใช่ก็เชิญชวนนะครับคุณแม่คุณผู้หญิงทุกๆคนนะครับซื้อไปใช้แล้วก็รบกวนซักเองด้วยนะครับ
ค่ะ พอถ้าไม่ซักเองจะเป็นแบบนี้เป็นต้น
ใช่ใช่
<laughs> จ้ะ
เขาก็ชอบนอนอยู่บนโซฟาแล้วก็กระดิกเท้ามีผลไม้วางอยู่ข้างๆ
นอกจากจะรีวิวซาบีน่าแล้วยังรีวิวคุณแม่ด้วยนะคะตอนนี้
ใช่เป็นใหญ่ในบ้านครับใครเดินผ่านนี่ไม่ก้มหัวไม่ได้
ใช่ไหม โอ
เดินผ่านก็ต้อง
้
รวบไปแบบนี้
อุ๊ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วพี่ยุ้ยอยู่บนเวทีเป็นอะไรไหมเนี่ยอยู่เหนือคุณแม่คุณแม่ขอโทษนะคะ
นะ เราอะแต่งกายอะมันไม่ได้ว่ามิดชิดขนาดนั้น เราก็ทำ
เหมือนติดถึงคอ
อยู่ไม่สุข
เป็นแบรนด์ซาบีน่าไง
ขยันย่อด้วยไม่เกี่ยวตอนพี่หน้าไม่เกี่ยว ตอนพี่หน้าไม่เกี่ยว
เอาเงี้ย เรามีอะไรอยากที่จะฝากผลงานช่องนั้นรู้ไหมว่าพี่เจอเราทุกวันเลยนะ
ที่ไหน
คุณแม่ทีวี คุณแม่พี่อะเปิดดูเจอเราตลอดเลยแล้วก็ยังบอกแม่เลยว่าเดี๋ยวเราจะมาทำงานกับน้องนะคะเอามีอะไรแบบว่าอยากจะฝากผลงานเราช่องทางติดตามไหมครับเชิญเลยครับ
ใช่ เดี๋ยวจะมีแฟนมีตนะครับแฟนมีตช่วงวันที่ 27 ธันวาคมนี้นะครับเป็น
จ้ะ
รวมคริสต์มาสปีใหม่แล้วก็เหมือนจะเป็น วันเกิดล่วงหน้าด้วยเนาะ ใช่ป่ะเนี่ยโบ
ใช่ไหมคะน้องโบใช่น้องโบบอกใช่
แล้วขายของไปก่อนขายของไปก่อนแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีคุณพระช่วยครับสำแดงสดครั้งที่ 13 นะครับแล้วก็ผลงานก็มีไม่หมดหนี้ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัส 6 โมงเย็นนะครับผลงานเพลงต่างๆก็ต้องรอติดตามอีก2เพลงที่กำลังจะปล่อยด้วยเพราะว่าจะปล่อยก่อนแฟนมีตนะฮะจะได้ร้องกันได้ในแฟนมีต เพราะว่า พอปล่อยเพลงใหม่ในคอนเสิร์ตปุ๊บร้องตามกันไม่ได้เลยงึมงำงึมงำอย่างเดียว เพราะงั้นเราต้องปล่อยให้ทำการบ้านกันก่อนนะจะได้จำได้ครับผมฝากไว้ด้วยครับอีก2 เพลง
ถั่วงาถั่วงา จ้ะ ยังไงก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะเรารักใครคะ เรารักใครจ๊ะ เราต้องใส่อะไรคะ เราต้องมาซื้อที่ไหนคะ เก่งมากปรบมือสุดยอดเลิศ
เมื่อกี้ลุ้นอยู่มีใครหลุดไหมเราต้องใส่อะไรคะไลอัน
ใส่ไหม
มีลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
ใส่ไหม
อย่าบอกนะว่าใส่ซาบิน่าแล้วเอาติ๊กเกอร์และอันแปะ
ไม่อยากจะบอกสักรูปไลอันไว้ด้านหลังนะจ๊ะแไม่ใช่
จริงเหรอ ไม่เห็นแล้วว่าสักน้ำมัน
เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวให้ไลอันนะคะส่งต่อความสุขให้กับแฟนคลับดีกว่านะคะแม่แม่จ๋าพร้อมจะไปมันกันหรือยังจ๋า
ครับ
พร้อมหรือยังจ๋า ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับไลอันหน่อยเร็
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว